เช้าวันใหม่ที่ทะเลสาบดานเราก็รีบตื่นแต่เช้าเช่นเดียวกันเพราะชาร์จกล้องไปพร้อมแล้วจะต้องมาเก็บภาพให้ได้มากที่สุด ที่เห็นก็เป็นระเบียงเรือหรือโรงแรมแต่ละหลังเรียงรายกันไป ไม่มีที่สิ้นสุดนิยมตกแต่งแกะสลักด้วยลายไม้ฉลุ สิ่งที่ปรากฏอยู่มากมายก็คือนกน้ำเช้าๆออกมาหากินตามกอบัวข้างๆที่พักของเรา ที่นี่สังเกตว่าจะมีนกน้ำอยู่ครอบครัวหนึ่ง5 ตัวพ่อแม่และลูก3วนเวียน
ตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นลูกกับแม่แม่
อยู่แถวนี้ ท้าทายกล้องเราอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่นกเป็ดน้ำเหรอ
นกเป็ด
นกเป็ดไง นกเป็ดน้ำ
แม่ก็ พ่อมันคุมเชิงอยู่
นั่งชมนกเป็ดน้ำเพลิดเพลินและจินตนาการไปสักพักหนึ่งเราก็มองไปยังทิวเขาด้านหน้าอันสูงทะมึนแสงอาทิตย์กำลังทอ ผ่านขึ้นมายังยอดเขา น้ำค้างน้ำหมอกระเหยไอของไอน้ำในทะเลสาบกำลังระเหยขึ้นทำให้มองเห็นเป็นขมุกขมัวยามเช้า บรรดาเหยี่ยวอีกานกต่างๆบินถลาร่อนมากมายเต็มทะเลสาบ เบื้องหน้าโน้นคือเมืองศรีนาคา ส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะมีชาวเมืองที่อยู่ภายใน ทะเลสาบดานพายเรือขึ้นฝั่งเพื่อไปทำมาหากินหรืออย่างอื่น เป็นภารกิจส่วนตัวภายในชีวิตประจำวัน ภาพข้างหน้าทำให้เรานึกถึงปรัชญาจีนหรือกวีจีนบอกว่านกบินในน้ำปลาว่ายบนฟ้าเพราะน้ำใสเหลือเกินนกบินอยู่ท้องฟ้าแต่เห็นเงาอยู่ในน้ำส่วนปลาว่ายอยู่ในน้ำก็มองเห็นก้อนเมฆอยู่ในน้ำนั้นด้วย จินตกวีจึงเล่าว่านกบินในน้ำปลาว่ายบนฟ้าคือความสวยงามน้ำใส ดุจกระจกเงา สังเกตเห็นอีกอันหนึ่งคืออีกาที่นี่สีไม่เหมือนบ้านเราแต่เสียงร้องเหมือนกัน แสนสุขสมนั่งชมวิหก <laughs> เราสังเกตดูเหยื่อเหล่านี้ลงไปนึกว่าจะจับปลาไปเป็นอาหารแต่ที่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะมันจะเป็นขยะเหมือนเศษโฟมเศษอะไรบางๆถุงพลาสติก
คนใต้มาจะมา เก็บขยะ คงไม่ใช่จับปลา เหมือนหยิบ
มันก็จะโฉบลงมาหยิบขึ้นไป
โฟมเฟิร์มไปทำรังมัน เต็มไปหมด
ไม่แน่ใจเดาว่าเอาไปทำรังหรือเปล่า ไม่ช้า ขยะเหล่านั้นก็หายไปจากทะเลสาบก็กลายเป็นนกผู้เก็บขยะ
ทะเลสาบดาน จะเห็นว่าเรือ พื้นเมืองเรือท้องถิ่นออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ที่นี่นอกจากเรานกกาในยามเช้าแล้วก็ยังพบเรือพื้นเมืองออกมาเช้าๆเยอะแยะ เขาบอกว่าเป็นเรือที่พานักท่องเที่ยวที่จะไปล่องทะเลสาบชมความสวยงามในยามรุ่งอรุณ ซึ่งเมื่อวานเราไปล่องทะเลมาแล้ว วันนี้เราก็มีเป้าหมายท่องเที่ยวต่อต้องขึ้นจากทะเลสาบไปเที่ยวที่
ขณะนี้เรามาถึงระหว่างทางนะฮะจาก
โซนามาร์กซะก่อน พอไปถึงระหว่างทางก็แวะพักรถตามธรรมเนียมดื่มน้ำชากาแฟชมความสวยงามของธรรมชาติ
ที่พักเมื่อคืนทะเลสาบดาน 9โมงมาถึงตรงนี้เกือบเที่ยงแล้วพักรถ นะฮะชมวิว
มีแต่สายน้ำ ภูเขาต้นสน ลมอันเฉยฉิวงดงามและเยือกเย็นสบายๆเส้นทางจาก ทะเลสาบดานไปสู่โซนามาร์กนี่ก็ประมาณ 80 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางนี้ยังไม่ค่อยดีนัก แต่ระหว่างทางก็จะมีแต่หุบเหวขุนเขาทิวเขาลึกสลับซับซ้อนน่าหวาดเสียวและสวยงามสุดที่จะพรรณนา ขณะนี้เราก็มานั่งพักรถ ระหว่างทาง โตโยต้าคันสวยงามที่พาเราเดินทางที่มองเห็นอยู่นี้